อ่าวันนี้เรามาพบกับ Cayman เก้าแปดหนึ่ง นะครับอ่าเป็นรถที่ยอดนิยมของกลุ่มวัยรุ่นนะครับที่นิยมมาแต่งกันนะครับคันนี้ เก้าแปดหนึ่ง Cayman นะครับ สองจุดเจ็ด อ่าติดตั้งชุดแต่ง GT4 RS รอบคันครับ front bumper GT4 นะครับช่องดักลมจะใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนจากสปอตไลท์มาเป็นแบบ daylight นะครับด้านข้างของกันชนหน้าจะมี canard นะครับ aerodynamic นะครับต่อมาด้วยแก้มข้าง GT4 RS นะครับจะโหนกขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับและมีร่องระบายความร้อนแบบนี้ครับสามารถระบายได้จริงครับรับลมจากด้านหน้าและระบายความร้อนออกด้านข้างแก้มนะครับแล้วก็จุดเด่นของงาน Type One นะครับคือ fitting สันชนสันนะครับเหลี่ยมชัดเจนผิวเรียบไปต่อด้วยความสวยงามของสเกิร์ตข้างแบบ GT4 RS สเกิร์ตข้างจะครอบแบบของเดิมนะครับและมีสันยื่นออกมาแนบตั้งแต่หน้ายันท้ายแบบนี้ครับต่อมาด้วยสกู๊ปดักลม GT4 นะครับดักลมเข้ากองนะครับและมาต่อด้วยด้านท้ายโหดๆแบบนี้นะครับขับแล้วเด่นแน่นอนด้วย wing หลัง GT4 RS ตรงสูงครับต่อมาด้วยสปอยเลอร์ GT4 ครับถ้าเป็น Cayman ธรรมดาจะเป็นแบบแผ่นเรียบนะครับถ้าเป็น GT4 จะมีโหนกกระดกขึ้นมาแบบนี้อ่ะมาดูโลโก้ครับโลโก้ Porsche GT4 นะครับจะย้ายจากโลโก้ด้านบนมาอยู่ที่กันชนท้ายแบบนี้ครับและต่อด้วย Diffuser GT4 นะครับมีร่องระบายความร้อนแบบนี้ครับระบายไอเสียนะครับอ่าให้มันไม่สะสมนะครับและดีไซน์โหดๆแบบนี้ครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของ Cayman คันนี้กันดีกว่าว่าดุดันแค่ไหนไปชมกัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการติดตั้งชุดแต่ง GT4 RS คันนี้นะครับก็ยังไงฝากติดตามนะครับทางช่องนี้เลยนะครับวันนี้เราลาไปกันไปก่อน <laughs> นะครับขอบคุณครับ